ดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป อ่ะ ยายบลเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนโฉมแล้วจะไปไหนละบัดนี้ กินข้าวก่อนทุกคน กินข้าวแล้วก็จะ ไป ตลาดไปส่งของ ก็ยังกินวันที่ข้าวจานเดียวค่ะวันนี้ง่ายๆสบายๆ มันบ่อยากบ่แม่นหยังเลย ก็กินกาแฟไปแล้วก็ กินกาแฟกินกล้วยกิน น้ำอันนั้นปั้นไปน้ำไอ้หยังก็ น้ำคนว่าน้ำไอ้ คอลลาเจน กล้วยกินคอลลาเจนกินหยังไปมันก็เลยบ่อยากข้าว แต่ว่าก็ต้องกินเพราะว่าเมื่อคืนยายบลบ่กินข้าวพี่น้อง เมื่อคืนยายบลบ่กินข้าวมันก็เลยแบบ เจ็บท้อง พอบ่เจ็บท้อง ดอกไม้เหลืองเหืออยู่ข้างทาง เว้าเรื่องอันดราม่า เจนนี่ มันบ่ทันได้ตื่นดอกพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันตื่นขึ้นมามันมาเห็นคลิปยายบลเนี่ยมันก็มาต่อปากต่อคำ เมื่อวานนี่เที่ยงเมื่อคืนนี่เที่ยงคืนเด้อ มันเขา เมื่อคืนนี่เที่ยงคืนยายบลบอกว่า กูพักยกพักนอนก่อนเด้อมื้ออื่นกูสิมา ฟาดกับมึงใหม่ดอก <laughs> ยายบลก็เลยนอนเมื่อคืน ตื่นมายายบลก็มาเฮ็ดคลิปมันก็นอนตัวมันคนละเวลาเนาะ เดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาตะบายไปหา เที่ยงคืนเฮานี่เดี๋ยวมันก็ใส่ยายบล มาเถียงต่อปากต่อคำต่อชีวิตมันตัว <laughs> แล้วสิ่งที่มันเว้ามาน่ะ ยายบลก็เงิดคือกันแหละเงิดอยู่ว่า ด้วยความคิดอันไหนด้วยความคิดยังไงจุดประสงค์อะไร ที่มันเข้ามาป่วนที่มันเข้ามาเว้าที่มันเข้ามา กระแสะแนะแหน มาหมิ่นเหยียดหมิ่นหยามมาบิ่นเยาะเย้ย ถากถางเยาะเย้ยเฮาน่ะเพื่ออีหยังน่ะนะ ยายบลกับตาลุนี่ เลิกกันมาน่ะ ใกล้สิพอปีแล้วเด้อใกล้สิพอปีแล้ว แต่เดือนมกราเอา คือตัดสัมพันธ์กันบล็อกกันตั้งแต่เดือนกลางเดือนมกรา หมู่เจ้าไรเบิ่งนะตอนนี้กรกฎาแล้ว เบิ่งรู้จักเดือนแล้ว เดี๋ยวยายบลกลับ จากสวีเดนมาก็ตั้งแต่เดือน วันที่3 พฤศจิกา จนนี่มันก็สิเข้า นั่นแล้วพี่น้อง ทุกอย่างน่ะคือทุกอย่างน่ะมันอยู่โตแล้ว ยายบลก็ทำใจได้ตั้งนานนมแล้ว เจ้าสิมีไผเจ้าก็มีไปข่อยก็มีไผข่อยก็มีไป แล้วมันจะเอาอะไรมา มันจะเอาเรื่องแล้วในอดีตคนขึ้นมาหาพระแสงอีหยัง มันจะขุดจะคุยกันมาเฮ็ดหยัง ที่เรียบนเว้า เอ้ยถึงว่าตาลุนี่ตาลุนี่ เพราะแต่ละคลิปที่เราทำอ่ะมันเชื่อมโยงเขาก็เว้าก็ธรรมดาแหละ ถึงเขาสิเลิกกัน มันตีมันขากันเลิกกันด้วย ขาลั่นฟันแท่งกัน มันก็ต้องได้เว้าคือเก่ามันก็ต้องได้เอ่ยชื่อคือเก่าแม่นบ่ทุกคนบ่ มันก็บ่ได้หมายความว่าสิ เฮาสิกลับไปคืนดีกัน ยายบนย่าน ยายบนคิดว่ามันย่าน มันย่าน ยายบนกลับไปง้อตาลุนี่มันย่านตาลุนี่กลับมาง้อยายบน คิดผิดแล้วล่ะ คิดผิดแล้ว กูบ่มีผัวกูก็อยู่ได้กูก็ลันลาได้สบายสบาย แห่งไปใส่อิสระ จากไปใช้ก็ไปได้ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ โสดก็ดีจีบใครก็ได้ บ่หยาบหยาบซีไผก็ได้อีกความ เนาะ หีก็หีเฮาบ่ได้ไปนอนสีทั้งหัวพ่อหัวแม่มันซ้ำ หลากหลาย หลากหลายคอมเมนต์ มึงเจ้าไปอ่านเอาเด้อขี้ข้าน มึงเจ้าไปอ่านเอาอยู่บนขี้ข้านน่ะขี้ข้านเอามานั่นมันหลายแฮง มันหลายโพด มันเยอะแยะมากมายนะ อันนั้นมันน่ะ มันต่อปากต่อคำ ต่อปากต่อคำยายบลอย่างคัก มันก็เว้าดูถูกเฮาอย่างคักเด้ออีห่านี่ มันว่าไม่ได้มาป่วนใครค่ะ แค่แวะมาเตือนสติคน ไปเที่ยวว่าตาลูนี่เปลี่ยนผู้หญิงมาหลายคน แล้วยายบลล่ะ ก็เปลี่ยนมากี่คนแล้วล่ะ ครั้งล่าสุดก็เคยไปแบให้ฝรั่งถึงที่ตอนไปเที่ยวภูเก็ตนี่ ตอนไปเที่ยวภูเก็ตนี่ แต่ผลสุดท้ายฝรั่งเขาก็ไม่เอา มึงคาดการณ์ผิด กูบ่เอาหรือเขาบ่เอากู หรือกูบ่เอาเขา กูไปลองดูแล้ว กูไปถามดูแล้ว กูไปสัมผัสดูแล้ว กูไปคุยดูแล้ว เห็นว่าเป็นฝรั่งมึงก็สิว่ากูสิเอาโลดบ่ กูไม่เอาค่ะ กูเคยมีประสบการณ์มา กูเคยมีประสบการณ์ที่พลาดมาแล้วไง กูก็เลยดูแบบพิจารณาอย่างถ่องแท้ กูไม่ชอบ มันไม่ใช่ กูก็ไม่เอา ไม่ใช่ว่าฝรั่งไม่เอากูนะ กูก็เลือกได้ ไม่ใช่ว่าจะให้ฝรั่งเลือกกูฝ่ายเดียวนะ กูก็เลือกฝรั่งได้ ฝรั่งมันก็คน ฝรั่งก็คน ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสมาจากไหน ถ้าฝรั่งรวย ใจดี support เราได้ ถือว่าเป็นบุญ แต่ฝรั่งไม่รวย แต่ดี อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่ได้ดีทางทรัพย์สมบัติ ใช่ไหม มันก็ดีก็ถือว่าดี ไม่รวยแต่ดี ก็โอเค ทั้งรวยทั้งดีก็ถือว่าเป็นวาสนา แต่ถ้าทั้งบ่รวยทั้งบ่ดีเด้มึงเดียวบ่ กูไม่เอา มึงอยากได้มึงก็เอา กูบ่เอา ไม่ใช่ว่าฝรั่งไม่เอากู กูไม่เอาฝรั่ง มึงเข้าใจด้วย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มึงบอกมา มึงคิดไปเองทั้งนั้นเลย มึงคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนมึงไง อย่างที่ยายแก้วเขาเป็นหมอนวด มึงก็บอกเขา มึงก็ว่า อาชีพหมอนวด ซึ่งเป็นอาชีพที่ฝรั่งดูถูกมาก มันจะมึงเหรอดูถูก แล้วก็ฝรั่งที่ บ่ฮู้คุณค่าเท่านั้นที่ดูถูก อาชีพของคนสุจริต ถึงบางคนเขาจะมี นวดแอบแฝงด้วยนาบด้วยนะก็เป็นเรื่องของเขาหีกับหีเขาเขาไม่ได้เอาหีพ่อหีแม่มึงมาทำ มึงอย่าดูถูกคนมึงอย่าตีแบบ มึงอะว่ากูหนาเงิน มึงว่ากูหน้าเงินมึงบอกกูว่าอย่าคิดว่าผู้หญิงคนอื่นจะหน้าเงินเหมือนคุณ เขาไม่ได้หน้าเงินเหมือนคุณมึงคิดผิดคนอื่นน่ะหน้าเงินยิ่งกว่ากูอีก ถ้ากูหนาเงินน่ะบอก กูบ่เอาตั้งแต่แรกแล้วเพราะยังรู้นี่นะ เพราะว่าแกก็ไม่ได้เปย์อะไรกูมากมาย แกก็ไม่ได้เปย์อะไรกูมากมายแกให้แต่ให้น้อยแต่ให้ตลอด ใช่ไหม ถ้ากูหน้าเงินน่ะเงินแค่นั้นน่ะไม่ประสาสำหรับคนที่ว่าเขาอยากได้คนที่เขาหนาเงินน่ะ แต่กู ให้ไม่ให้ ถ้ากูรัก กูก็เอาแต่กูเอาแล้ว มันไม่ใช่ กูก็คิดว่ากูจะรักเดียวใจเดียวแต่เขาไม่ได้รักเดียวใจเดียวเหมือนกูไง มันถึงได้เลิกลา แต่ถ้ากูหน้าเงินอ่ะอย่างพ่อใหญ่คนก่อนกูน่ะที่ตายอ่ะ ไม่มีเงินเลย แกก็ทำงานพาร์ทไทม์แกก็กินเงินเกษียณแก กูก็ทำงานของกู แกป่วยกูก็ดูแลแกแกตายไม่มีเงินแกไม่มีเงินเหลือให้กูทำศพเลย กูไม่มีสิทธิ์ทำศพแกเลยกูก็ยังดิ้นรนหาเงิน ไปช่วยทำศพให้แกจนเสร็จถ้ากูหน้าเงินน่ะ กูไม่ไปอยู่กับคนแก่ที่ไม่มีสมรรถภาพไม่มีคุณภาพไม่มีทรัพย์สมบัติหรอก อีห่า กูเห็นแก่มนุษยธรรมกูเห็นแก่ความดีของคน กูบ่ได้ว่าหนาเงินแต่ถ้ากูหน้าเงิน ถ้ากูเห็นแก่เงินน่ะ อีตาลูนี้ให้กูเล็กแค่เล็กๆน้อยๆอ่ะ กูเก็บไว้กูซื้อเป็นของกูเองหมดไม่ดีเหรอกูจะไปซื้อทำไมกูจะเอาเงินควักเงินกดเงินจากตู้ ATM กูจากตู้ของกู ไปจ่ายซื้อแหวนให้แกทำไม ถ้ากูหน้าเงินน่ะนะ กูไม่อยากได้ของเขาฝ่ายเดียว กูก็อยากให้เขาบ้าง กูก็มีพ่อได้ให้ ว่ามันกูจน บ่มีอีหยังเลย จนไม่มีอะไรเลยรอแบมือขอแต่ของเขาอย่างเดียวมึงคิดผิด ชีวิตกูอะ กูใช้ชีวิตอะ สมถะ ไม่ได้เวอร์วัง ไม่ได้ไฮโซ แต่กูก็ไม่เคยไปเบียดเบียนใคร แต่กูก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน กูไม่เคยไปเสหาเรื่อง กูไม่เคยไปพูดนินทาชาวบ้าน มีแต่มึงเท่านั้นแหละ มีอยู่ไม่กี่คนน่ะ ในโลกใบเนี้ยที่มีจิตใจที่เป็นโรคเดียวกับมึงอ่ะ โรคที่หมอไม่รักษา แล้วก็ไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้ แล้วมึงก็มีชีวิตอยู่ได้เพราะมึงอะเสือกเรื่องชาวบ้าน ได้นินทาชาวบ้านได้ทะเลาะคนน่ะ นั่นแหละ ที่ต่อลมหายใจมึงได้อะ มีบอกเลย น่าสมเพชมาก ชีวิตมึงอะน่าสมเพชมาก เรามาพูดอยากให้กู อยากให้ยายบนเครียด มันอยากให้ยายบนเครียดทุกคน แม้แต่แหวนทอง ที่ซื้อให้เขา เขายังให้เมียใหม่ใส่ โอ้ยยายบนขำกากเลย ยายบนขำกากเลย มันจะใส่ได้จังได้พี่น้อง นิ้วมือเราน่ะใหญ่ ยายบนน่ะเป็นคนไปหา ขนาดว่ายายบนเป็นคนทำงานนะ นิ้วมือใหญ่นะ หูบ่ เวลาไปทาบกันยังเสีย จะบ่เห็นมือยายบนเลย จะไม่เห็นนิ้วมือยายบนเลย เราสิบังเบิดมือเราจะบังเบิดเพราะมือเราใหญ่แห้ง พ่อใหญ่นี่เราเป็นคนที่เฮ็ดงานมาแต่น้อย เป็นคนลำบากมาแต่น้อย ขับรถซ่อมรถ ขับรถซ่อมรถกำจนแบบมือนี่เหยียดออกก็สิบ่ได้ แล้วก็เฮ็ดงานหนัก นิ้วตีนนิ้วมือเรานี่ เล็บมุงเล็บมือเรานี่ ยายบนไปนี่ อาทิตย์หนึ่งยายบนต้องตัดให้ ต้องสะสางให้ นิ้วโป้งนิ้วโป้ เล็บเป็นเชื้อลงเชื้อรา ยายบนหายาหาหยังทาให้ตัดให้ เห็นเบิดทุกอย่าง นิ้วมือแต่ละนิ้ว แหวนนั่นบอก ใส่ใหญ่ที่สุดในร้าน ใส่ฝรั่งเอาเกิดเบิ่งเอา ฝรั่งน่ะ นิ้วใหญ่ขนาดใดทุกคนก็สิฮู้ เราใส่ใหญ่ที่สุด เรานิ้วมือคนไทยน่ะ อยากฮู้ว่านิ้วอีใดสิไปใส่น้ำเราได้ <laughs> ใส่บ่ได้บ่อยากใส่ก็ขายไป ซื้อให้เขาไหม ซื้อให้เขาไหม เพราะว่าฝรั่งน่ะ เขาบ่ใส่บ่ใครใส่อยู่แล้วล่ะ อันพวกเงินพวกทองอ่ะนะ ยิ่งพ่อใหญ่รุ่นนี่นี่บ่มักใส่เลย เพราะเราเป็นคนเฮ็ดงาน ยายบนไปอยู่น้ำซื้อให้แล้ว ยายบนไปอยู่น้ำแล้วยังบ่ใส่ เอาไปใส่ในตู้เซฟผุ่นไว้ ห้องใต้ดินผุ่นอยู่กับเงินผุ่น เวลาสิไปใส่จั่งซี้จั่งเอาออกมาใส่ เฮาบอกได้จั่งเอามาใส่ อยู่สิไปกินเลี้ยง อยู่สิไป หันไปนี่อยู่ก็เอามาใส่ติ จังค่อยเอามาใส่ ใส่แล้วมาฮอดถอดเสื้อผ้า ถอดเอาไปไว้ไปเก็บเข้าตู้เซฟ วงใหญ่ใหญ่คัก50 ตังค์เนาะ50 ตังค์ แล้วเป็นนิ้วมือผู้ชาย ใส่บ่ได้ดอกผู้หญิง ใส่นิ้วโป้ก็บ่แน่น นิ้วโป้ตีนพุ่น นิ้วโป้ตีนแม่หญิงพุ่นยังสิใส่ได้ เพิ่นสิว่าให้ยายบลเครียด มันเพิ่นสิเครียดไปหยัง ทานถิ่มไปแล้วถิ่มไปแล้วก็คือถิ่ม เราให้เขาตั้งแต่เราตัดสินใจให้อะซื้อให้อะกดเงินออกจาก ATM มาให้อะ จริงๆแล้วก็บ่อยากได้ จริงๆแล้วก็บ่อยากได้เพราะว่า เขาบ่นิยมทองนี่แหละฝรั่งมุ่น แต่ยายบลอยากให้เป็นที่ระลึก พอยายบลซื้อให้แล้วก็ดีใจนะเขาก็บอกว่าบ่เคยมีผู้ใดซื้อให้ฉันก็เก็บไว้อย่างดี มาขายมาเมืองไทยมาขายซะ บอกเราเด้อ ขายแล้วก็ซื้อ แหวนเพชรให้เขาก็ได้ดอก แหวนเพชรวงละเงินกว่าบาทก็มีเยอะแยะ แหวนเพชรอยู่เทิงห้างหมื่นกว่าบาทก็มีสวยๆ ขายทองขายแหวนทองที่ยายบลซื้อให้แล้วก็มาซื้อแหวนให้เขาก็ได้ จะแนะนำง่ายกว่า2 สลึงเดี๋ยวนี้ก็ได้ตั้ง25,000 26,000แล้ว ง่ายๆยายบลว่าเสียดายดอก ยายบลได้ผัวใหม่ยายบลก็สิซื้อให้ผัวใหม่อีกคือเก่า เป็นคนแบบ อยากมีอะไรแบบ ให้เขาเป็นที่ระลึกในวันสำคัญสำคัญมันอย่างหรอก ไม่เสียดาย ภูมิใจมีความสุขที่ได้ทำให้เขา <laughs> แต่เขาบ่เห็นค่าก็แล้วแต่ แล้วแต่ มาเยอะบนไปแบให้ฝรั่งมาจากคนแล้ว สุดท้ายฝรั่งก็ไม่เอา ยายบนเราไม่เอาเองมันอย่าดูถูก เราจะมาเปรียบยายบลนะเพิ่นว่า ยายบลว่าอีดอกเนาะ ดอกเหมือนคุณนั่นแหละเพิ่นว่าโอ้มึงยังมาเปรียบกับกูเลยดอกมึงกับดอกกูมึงดอกหวานขี่กูดอกทอง กูดอกทอง ดอกทองนี่แบบ เอาผัวมาเป็นลอยๆเลยล่ะเป็นพันละพันพันแหละล่ะ ให้สาใจมึงโลด แม่นกูบ่ได้แม่นกูบ่มีฮอดเป็นร้อยเป็นพันกูก็สิว่าเป็นร้อยเป็นพันคำว่าดอกอะกูอยากชนะมึงบ่แม่นหยังดอก กูอยากชนะมึง มึงเฮ็ดได้คือกูบ่ล่ะ มึงเฮ็ดได้คือกูบ่มีผัวเป็นร้อยๆตัดคุยต่อกันน่ะว่ามัน ตัดคุยฝรั่งฝรั่งต่อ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 กันน่ะบ่ถึงฟ้ากูว่ามันยังน้อย <laughs> โอ้ยสะเว้าไปหลาย ม่วนเนาะพี่น้องว่าบ่หมู่เจ้าอยากให้ยายบลบอกมันบ่เดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมันก็มาเว้าเดี๋ยวมันก็มาเม้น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 ไว้หมู่เจ้าก็อ่านแล้วขำๆโลดเด้อ ถือว่ามีตัวตลก มาเม้นอะไรให้เราได้อ่านเพลินๆอ่านเล่นๆแบบว่าเป็นสีสันน่ะนะ มันสิว่าจั่งใดก็ช่างเถาะ คนที่เป็น FC ยายบลน่ะดูตั้งแต่ต้นดูยายบลตั้งแต่เปิดช่องมาจะรู้นิสัยยายบลเป็นยังไงมีแต่คนที่มันอิจฉากับมีแต่คนที่มันบ่มักยายบลนั่นล่ะร้อยบ่ถึง 5% นั่นล่ะที่เข้ามาเข้าข้างเขาแล้วก็ว่ายายบลจั่งซั้นจั่งซี้น่ะก็ช่างมัน แต่ว่าโตของยายบลณตอนนี้ก็โอเคล่ะก็คือหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้ว แล้วก็เดินหน้าลันลานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้น สบายใจขึ้น ร่างกายก็ไม่ได้แบบเข้าโรงพยาบาลหรือว่าป่วยไอกระดอกกระแดกปวดหัวมัวเก้าตลอดไม่ใช่นะคะในเมื่อยายบลออกหลุดพ้นจากตรงนั้นมาแล้ว อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันขอลันลาไปก่อน ขอคุยขอกินขอเที่ยวไปวันๆมีอะไรก็ทำ เนี่ยจังวันเนี่ยมื้อเนี่ย ยายบลก็จะไปส่งของให้ลูกค้ามีอิหยังยายบลก็เฮ็ดไปอยู่เมาะๆแมะๆอยากขายของยายบลก็ขาย อยากนั่งเฮ็ดปลาแดกน้ำปลาร้าอยากนั่งเฮ็ดน้ำพริกอยาก ขายอิหยังยายบลก็ขายนะคะก็มีคนอุดหนุน มีคน ฮักมีคนเอ็นดู ของเราบ่ได้สร้างภาพมันเป็นชีวิตจริงของเราอยู่แบบสมถะบ่ได้ไปโอเวอร์บ่ได้ไปอวดมั่งอวดมี แม่นสิมีผัวฝรั่งบ่มีผัวฝรั่งยายบลก็อยู่ในสภาพแบบนี้ ใช่ไหมทุกคนเวลาไปเที่ยวยายบลก็จะโอ้แต่งตัวดีแน่เขียนคิ้วทาตา ใส่เสื้อผ้าเลิศเลิศหรูจักนิดนึงเข้าสังคม แต่ถ้าอยู่บ้านยายบลก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้มีหยังยายบลก็ใส่เสื้อมะกะแลงใส่กางเกงขาสั้นหรือใส่อิหยังก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นตัวของเราเองสบายๆ แม่นบ่ล่ะ ชุดลำลองใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น หรือไปป่าหาเห็ดหาหาวก็ใส่เสื้อคลุมหัวใส่กางเกงขายาวนู่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องปกติ ของผู้หญิงเราที่อยู่บ้านๆใช่ไหมแต่เวลายามไปเที่ยวก็สถานการณ์ถ้าเข้าป่าเข้าเขาก็จะเป็นกางเกงรองเท้าผ้าใบนู่นนี่นั่นจั่งซี้น่ะเอาถ้าอยู่ในสถานที่ แบบมันสบายๆก็ใส่ได้เป็นกระโปรงจั่งซี้เนาะอาจจะ ตามสไตล์หรือตามสถานการณ์ ตามสิ่งแวดล้อมไป แม่นบ่ จะไปอิหยังกับกูเด้อ อีเจนนี่เอ้ย ชื่ออีเจนนี่คือหมายายบลตอนนั้นน่ะ หมายายบลที่มันตายไป หมู่เจ้าจำได้บ่ ที่มันนั่นแพ้ยา ที่มันป่วย มันแพ้ยาคุมอะ แล้วมันป่วยน่ะ ฉีดยาคุมมันป่วย บัดนี้หลานยายบลก็เลยเอายาพาราให้มันกิน แล้วมันก็เลยแบบแพ้ยาพารา มันก็เลยตายน่ะ ยายบลได้นั่งไห้ตอนที่ยายบลไปเทคแคร์พ่อใหญ่เตอร์ ตอนก่อนที่สิเจอพ่อใหญ่รูนี่ ก่อนพ่อใหญ่รูนี่สิบินมาน่ะ นั่นแหละ ชื่อเดียวกันกับอีนี่ล่ะ ชื่อหมายายบลเลยเจนนี่ พี่น้อง แต่หมาตายยายบลไห้นำ แต่อีนี่ตายยายบลบ่รู้ดอก ยายบลอยู่ในที่แจ้ง มันน่ะอยู่ในที่มืด โปรไฟล์มันไม่มีรูปคน มันเพิ่งจะไปใส่รูปอีหยังล่ะ ไปเบิ่งเอา มันหัวก็เปลี่ยนเมื่อคืนนี่ล่ะ แล้วก็มีคลิปช็อตอยู่คลิปหนึ่ง เพิ่นไปโหลดเอาของผู้ใดมาก็บ่รู้ ชีวิตมีความสุข เที่ยวทั่วโลกอีหยังนี่ล่ะ เออ เพิ่นไปโหลดเอาของผู้ใดมาก็บ่รู้ มีคนเบิ่ง มีคนเข้าไปติดตามสองคน แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนหน้านั้นบ่มีโปรไฟล์ บ่มี เป็นตัวเจอย่างเดียว สีแดงๆ เออ สีแดงหรือสีชมพูนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนใส่รูปโปรไฟล์ อาจจะเป็นหออิหยังก่อ อยู่ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นของฝรั่งเศสบ่ ปารีส อิหยังเนี่ย ยายบลก็บ่ได้เก่ง ยายบลบ่ได้เที่ยวทั่วโลก เกิดมาก็ได้ไปแค่นั้นล่ะ ที่ผ่านก็มี <laughs> ที่ผ่านก็มีประเทศใดล่ะ ประเทศใดล่ะ ที่ยายบลไปต่อเครื่อง ไปต่ออิสตันบูลแม่นบ่ อิสตันบูล แล้วก็ไปเดนมาร์ก แล้วก็สวีเดน ยายบลบ่ได้ไปทั่วโลก <laughs> พอแล้วทุกคน เดี๋ยวยายบลไปธุระก่อนเด้อ เดี๋ยวยายบลจะมาเว้าสู่ฟังใหม่ดอกพี่น้อง ยายบลจะมาเว้าสู่ฟังใหม่ อันนี้หิวติเนี่ย หิวติ หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม ไป เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว ไป เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวยายบลจะไปคลุกข้าวให้แมวก่อนนะทุกคน จะออกไปธุระแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ บ๊ายบาย มาเว้าเรื่องละครดราม่าสู่ฟัง มันมีโตโกงเข้ามาเด้ มันมีโตโกงเข้ามารังแกนางเอก เออ เฮาก็เลยต้องตอบโต้ แม่นบ่ทุกคน <laughs> ขำๆ